สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องเล่าพระป่า อี พี ที่หนึ่ง ตอนหลวงตาจันทร์ มารับฟังกันได้เลยครับผม เช้าวันฝนตก ผมได้นั่งอยู่ที่หน้าบ้าน พอมองไปที่บ้านของปู่โชค ผมก็ได้เจอกับยายแก่ๆคนหนึ่ง ท่านเป็นเมียของปู่โชคเองครับ ท่านอายุแปดสิบกว่าปีแล้ว ท่านชื่อยายพิมพ์ สำหรับผมเองจะเรียกว่าย่าพิมพ์ ซึ่งย่าพิมพ์ท่านจะแตกต่างจากปู่โชคมาก เพราะปู่โชค ท่านจะออกแนวบู๊ล้างผลาญ เป็นนายพราน เข้าป่า ล่าสัตว์ ส่วนย่าพิมพ์ท่านจะมาในแนวเข้าวัด ฟังเทศน์ฟังธรรม แต่ย่าพิมพ์ ท่านก็ทำหน้าที่ของภรรยา อย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ ผมนั่งมองย่าพิมพ์อยู่สักพัก ก็นึกอยากจะพูดจะคุยกับย่าพิมพ์ เพราะย่าพิมพ์เอง ท่านก็มีเรื่องเล่าต่างๆมากมาย ไม่ต่างจากปู่โชค แต่ย่าพิมพ์ท่านจะออกแนวธรรมะแนวประวัติของพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และตอนนั้นผมก็ไม่รอช้า เดินไปที่บ้านของย่าพิมพ์ สวัสดีครับย่าพิมพ์ ทำอะไรอยู่ครับ ย่ากำลังจะหาหมาก หาพลูมาเคี้ยวน่ะหลานเอ้ย ปู่โชคไม่อยู่หรอครับย่า ปู่โชคเดินไปเมื่อกี้ ไม่รู้แกไปไหน หลานมีอะไรไหมล่ะไม่มีครับย่า แค่อยากมานั่งคุยกับปู่โชคเฉยๆครับ จะมาคุยเรื่องป่าล่าสัตว์ละสิ หลานอย่าได้ไปอะไรมากก็ได้นะ เรื่องแนวนั้น สนใจเรื่องธรรมะไหมล่ะหลาน ย่าก็มีเรื่องเล่ามากมายนะ ที่เกี่ยวกับธรรมะต่างๆ รวมทั้งประวัติ ของพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ อยากฟังไหมล่ะหลานสนุกและได้ธรรมะด้วยนะหลาน จริงเหรอครับย่า ได้ได้ครับ น่าสนุกดี อีกอย่างผมก็ชอบธรรมะเหมือนกันครับ พอหลังจากนั้นย่าพิมพ์ ท่านก็ได้เล่าเรื่องราวของพระดีๆให้ผมได้ฟัง ย่าเล่าไปตำหมากไปตำภูไปด้วย ก็เรื่องนี้เป็นแนวแนวชีวประวัติของพระท่านนะครับ ท่านชื่อหลวงตาจันทร์ท่านอยู่วัดบึงเขาหลวง หลวงตาจันถือได้ว่าเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกๆของหลวงปู่ชา วัดหนองป่าพงเลยนะ ยะพิมพ์ก็เลยได้ถามผมว่า หลานรู้จักไหมล่ะ หลวงปู่ชาน่ะ รู้จักครับย่า ผมไปวัดหนองป่าพงบ่อยๆครับ หลังจากนั้น ยะพิมพ์ ท่านได้เล่าต่อว่า หลวงตาจัน ในสมัยแรกๆที่เข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่ชาที่วัดหนองป่าพง ท่านก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการยอมรับ จากพระรูปอื่นๆในวัดสักเท่าไหร่ โดยที่หลวงตาจันท่านได้เดินทางมาที่วัดหนองป่าพง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ท่านเดินทางมาถึงวัดหนองป่าพง ท่านก็ต้องแปลกใจกับสิ่งที่ได้เห็น นั่นก็คือทางเดินในวัด จะเป็นทางเล็กๆที่เป็นดินทราย ซึ่งก็จะมีร่องรอย การปัดกวาดของพระ บริเวณสองข้างทาง ก็เต็มไปด้วยป่าไม้ มีพันไม้ที่หลากหลายนับไม่ถ้วนจริงๆ พอมองไปรอบๆลานวัดก็จะมีไก่ป่าเดินหากินอยู่เยอะเต็มไปหมด พอมองขึ้นไปบนต้นไม้ มีกระแตกระรอกกระโดดเล่นกันไปมา หลวงตาจัน ท่านได้เดินชมบรรยากาศของวัดไปเรื่อยๆ จนท่านเดินไปถึงลานแห่งหนึ่ง ซึ่งมีพระกำลังกวาดลานวัดอยู่ บางรูปเช็ดถูศาลา บางรูปตักน้ำใส่ตุ่ม หลวงตาจัน ท่านยังไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อน ลานวัดแม้จะมีต้นไม้หนาแน่น แต่ตามทางเดินกลับสะอาดไม่มีใบไม้สักใบ แม้ว่าจะเป็นศาลาก็ยังดูสะอาด มีความเรียบร้อยมาก รวมทั้งกิริยาท่าทางของพระก็ยังสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ไม่พูดคุยกัน มีแต่เสียงการทำงาน เสียงตักน้ำดังมาเป็นระยะ หลวงตาจัน ท่านมีความปลาบปลื้มปิติมากๆ เมื่อได้เห็นบรรยากาศภายในวัด และกิจวัตรของพระรูปอื่นๆ ท่านได้พูดกับตัวเองว่า ท่านต้องอยู่ที่วัดนี้ให้ได้ ผมนั่งฟังย่าพิมพ์อยู่นาน ก็เลยถามขัดขึ้นว่า ย่าครับ หลวงตาจันท่านได้อยู่ที่วัดหนองป่าพงเลยไหมครับย่า ย่าพิมพ์เล่าต่อว่า หลวงปู่ชายังปฏิเสธท่านอยู่ บอกว่ากุฏิไม่ว่าง หลวงตาจันท่านได้ยินหลวงปู่ชาบอกแบบนั้น ท่านก็ถึงกับใจคอไม่ดี ท่านพยายามพูดอ้อนวอนหลวงปู่ชา แต่หลวงปู่ชา ท่านก็ยังปฏิเสธอยู่ บอกว่าไม่มีกุฏิ ท่านบอกกับทุกคนที่เดินทางมากับหลวงตาจันว่า รับไม่ได้หรอก ไม่มีที่อยู่ จนหลวงตาจันท่านได้เสนอกับหลวงปู่ชาว่า จะให้ท่านอยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นศาลาโรงครัว ท่านสามารถอยู่ได้ทั้งหมด หลวงปู่ชา ท่านก็ยังไม่ใจอ่อน ปฏิเสธหลวงตาจันว่าไม่ได้ไม่ได้ เพราะนี่จะเข้าพรรษาแล้ว พระจะต้องพักในกุฏิ หลวงปู่ชา ยังคงยืนกรานไม่ได้อย่างเดียว และขณะนั้นเอง ก็มีโยม ที่ติดตามหลวงตาจันมาด้วย ท่านก็ได้ขอโอกาสจากหลวงปู่ชา ให้หลวงตาจัน ได้ปฏิบัติธรรมณวัดหนองป่าพงแห่งนี้ด้วย โดยให้เหตุผลว่า หลวงตาจัน ท่านตัดสินใจ ที่จะบวชตลอดชีวิต ขอความเมตตาหลวงปู่ชา เมตตาสงเคราะห์หลวงตาจันด้วยเถิดแต่หลวงปู่ชาเอง ก็ยังคงยืนยันว่า มันไม่มีกุฏิจริงๆ แต่ดูหลวงปู่แล้ว ท่านก็มีเสียงที่เริ่มอ่อนลง หลังจากนั้นยะพิมพ์เล่าต่อว่า โยมที่มาด้วยกับหลวงตาจัน ก็เลยให้ความเห็นว่า เอาอย่างนี้ไหมล่ะคะ ข้าน้อยขอถวายเงินที่ติดตัวมาร้อยกว่าบาทเป็นปัจจัยตั้งต้น และให้ญาติโยมที่อยู่แถวๆนี้ มาออกแรงช่วยกันเพื่อสร้างกุฏิเล็กๆเพื่อให้หลวงตาจันได้อยู่จำพรรษาที่วัดหนองประพงแห่งนี้ จะได้ไหมขอรับ โยมท่านนั้นกล่าวต่อว่า ข้าน้อยสงสารหลวงตาจันนะขอรับ ผมนั่งฟังไป พร้อมกับมองหน้ายะพิมพ์ ซึ่งท่านกำลังทำหน้าทำตาท้อแท้ ผมก็เลยถามยะพิมพ์ว่า แล้วหลวงปู่ชาท่านให้คำตอบว่ายังไงครับย่า ยะพิมพ์ก็เลยเล่าต่อว่า หลวงปู่ชา ท่านก็เลยบอกว่า เออขอคิดดูก่อนนะ บางทีอาจจะได้ ท่านขอถามญาติโยมแถวๆนี้ก่อน พอหลวงตาจัน ท่านได้รับคำตอบแบบนี้จากหลวงปู่ชา หน้าตาของท่านก็เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความสดชื่นขึ้น และหลังจากนั้น หลวงปู่ชา ก็อนุญาตให้หลวงตาจัน สร้างกุฏิได้ ซึ่งท่านจัดให้หลวงตาจัน อยู่บริเวณมุมของโรงครัว ซึ่งบริเวณนั้นก็อยู่ไม่ไกลจากศาลาเท่าไหร่นัก หลังจากนั้นท่านก็ได้นำข้าวของต่างๆเข้าไปเก็บข้างในกุฏิ ซึ่งในตอนนั้นก็มืดพอดี เสียงแมลงต่างๆก็ร้องกันทั่วทั้งวัดป่า พระรูปอื่นๆก็ได้เดินจงกรม อยู่ตามกุฏิแบบเงียบๆผมได้ฟังยะพิมพ์เล่าถึงกุฏิ ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่า ย่าครับกุฏิแต่ละหลังมีขนาดเท่าไหร่ครับ ยะพิมพ์ก็ได้ตอบว่า ก็กว้างประมาณหนึ่งเมตรยาวสิบเมตร ซึ่งยะพิมพ์บอกกับผมว่าพระท่านจะใช้ในการเดินจงกรม เจริญสติฝึกสมาธิ และพิจารณาธรรมะให้เกิดปัญญาน่ะหลาน โดยที่ยะพิมพ์ก็ได้อธิบาย การเดินจงกรมให้ผมได้ฟัง พระท่านจะเดินจงกรม กลับไปกลับมา โดยท่าทางที่สงบเรียบร้อย ท่านจะก้าวไปอย่างมั่นคง ไม่ช้าและไม่เร็ว สายตาของท่านจะไม่วอกแวกไปมา พระท่าน จะใช้เวลาเดินอยู่นานพอสมควร ซึ่งเมื่อมองดูแล้ว เหมือนท่านไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ย่าครับ แล้วเรื่องราวของหลวงตาจันเป็นยังไงต่อครับ ย่าพิมพ์ ท่านก็ได้เล่าให้ผมฟังว่า สำหรับคืนแรกของหลวงตาจัน ท่านก็คิดหลากหลายเรื่องที่เกิดขึ้นกับท่าน ทั้งเรื่องการชอบใจในบรรยากาศของวัดหนองประพง และกิริยามารยาทของพระรูปอื่นๆแต่หลวงตาจัน ท่านก็ยังไม่สบายใจเลยว่า หลวงปู่ชา ท่านก็ยังไม่ได้เอ่ยปาก ให้ท่านได้อยู่ที่วัดหนองป่าพงเลยสักคำซึ่งคิดมาถึงตรงนี้ท่านก็ยังไม่สบายใจ หลังจากนั้นยะพิมพ์ก็บอกกับผมว่า สำหรับวัดหนองป่าพงในสมัยนั้น ยังไม่เป็นที่รู้จัก เหมือนสมัยนี้ คนที่มาวัดส่วนใหญ่ จะเป็นญาติโยมที่อยู่หมู่บ้านแถวๆนั้น ซึ่งสมัยก่อน บ้านเรือนผู้คนก็มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน อีกอย่าง ชาวบ้านแถวๆนั้น ก็ยังมีฐานะแบบมีกินไปวันๆเท่านั้น ความเป็นอยู่ในวัดสมัยก่อน ก็เลยค่อนข้างขาดแคลนในทุกเรื่อง ซึ่งก็จะต่างจากสมัยนี้มาก หลายวันต่อมา หลวงตาจันทร์ ท่านก็ปฏิบัติกิจวัตรของท่านปกติ แต่แปลกก็คือ ไม่มีพระเณรรูปไหน มาพูดมาคุยกับท่านเลย ทุกคนเงียบเฉย พออยู่มาวันหนึ่ง วันนั้นบรรยากาศฝนตก หลวงตาจันทร์ ท่านได้นั่งอยู่ที่กุฏิคนเดียว มองดูพระเณรเดินไปเดินมา แต่ก็ไม่มีพระรูปไหน ทักทายท่าน ท่านคิดในใจว่า ท่านจะต้องทักทายพวกเขาก่อน หลังจากนั้น หลวงตาจันก็ลองทำแบบนั้น สำหรับวัดหนองประพง จะแยกกันอยู่เป็นสัดส่วน ทั้งพระและแม่ชีจะแทบไม่ได้เจอกัน ถ้ามีธุระต้องได้รับอนุญาตจากหลวงปู่ก่อนทุกครั้ง อยู่มาวันหนึ่ง ก็ได้มีแม่ชี เดินมาเก็บฟืน หลวงตาจันก็เลยได้กล่าวทักทาย อ้าวแม่ชีไปไหนกันมาครับ แม่ชีได้ยินหลวงตาจันเรียก ก็ถึงกับตกใจ พากันรีบเดินเข้าป่าไป หลวงตาจันตอนนั้นก็ถึงกับแปลกใจ ว่าพระแม่ชีวัดนี้ ไม่พูดไม่คุยกันเลยหรือไง พอหลังจากนั้น ท่านก็มานั่งคิดอยู่คนเดียว และหวนนึกไปถึงสมัยก่อนที่ท่านอยู่ที่วัดเดิม ที่มีอาหารการกินสะดวกสบาย แถมมีการพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่พอกลับมาคิดทบทวน ท่านก็ต้องตัดใจ เพราะจะมายอมแพ้ไม่ได้ ท่านตัดสินใจออกมาต่อสู้แล้ว ต้องเดินหน้าต่อไป ยะพิมพ์เล่าต่อว่า มีโยมที่อยู่ในวัด ทำนายว่าหลวงตาจันทร์ คงจะอยู่ไม่น่าจะเกินสามวันแน่ๆ เพราะดูท่าทางนั่งซึมเศร้า เหมือนคนสิ้นหวัง แต่ในจิตในใจของหลวงตาจันทร์ ท่านได้นึกอยู่ตลอดเวลาว่าจะถอยอีกไม่ได้แล้ว พอหลังจากนั้น ท่านก็เริ่มปรับตัวได้ ก็ได้ออกมาช่วยกวาดลานวัด เช็ดถูศาลา ตักน้ำใส่ตุ่ม แล้วร่วมกิจกรรมทุกๆอย่างของพระในวัด พอเช้าวันหนึ่ง มีโยมมาช่วยกันแบกไม้ แบกเสาเข้ามาในวัด แล้วนำไปกองไว้ที่ใต้ต้นไม้ หลวงปู่ชา ท่านก็พาพระอีก สามถึงห้า รูป ไปแสดงวินัยกรรมตรงจุดที่จะสร้างกุฏิ และหลังจากนั้น ชาวบ้านก็เริ่มลงมือขุดหลุมฝังเสา โดยที่หลวงปู่ชากับพระ ก็ได้ยืนดูเฉยๆ แต่หลวงตาจันทร์ท่านเห็นแล้วทนไม่ไหว ท่านได้รีบปรี่เข้าไป ช่วยโยมทำงาน ขุดหลุมฝังเสา รวมทั้งตอกตะปู มุงหลังคา ท่านได้แสดงฝีมือช่างเก่า จนกุฏิเสร็จเรียบร้อย หลวงตาจันก็รู้สึกปลาบปลื้มมาก โดยที่ท่านไม่คิดเฉลียวใจเลยว่า ท่านได้ทั้งกุฏิใหม่ และอาบัติปาจิตตีหลายตัว หลวงปู่ชาท่านเห็น และรู้การกระทำทั้งหมดของหลวงตาจันในวันนั้น แต่ท่านก็ยังไม่พูดอะไรนั่นเอง